PSN ล้มเลย ผู้เล่น PS4 PS ห้า ต้องกลัวกันวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานจำนวนมากจากผู้เล่น PlayStation ว่า PSN PlayStation Network ประสบปัญหาใช้งานไม่ได้อายุร้อนๆ ผู้เล่นได้รับข้อความ Service busy เมื่อพยายามเชื่อมต่อระบบหรือเข้าถึงฟีเจอร์ออนไลน์ เช่นการล็อกอิน และดูรายชื่อเพื่อนออนไลน์ ข้อมูลจากแพลตฟอร์ม Downdetector แสดงให้เห็นว่ายอดผู้รายงานปัญหาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถึงจุดสูงสุดมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย ในเวลาไม่นาน ซึ่งเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุด ที่สามารถสร้างปัญหาอย่างกว้างขวางได้อายุร้อนๆความเสี่ยงของปัญหาจะรุนแรงแต่อย่างน้อยในบางช่วงเวลาต่อมายอดรายงานเริ่มลดลงอาจเป็นเหตุผลที่ PSN อาจกลับมาใช้งานบางส่วนได้บ้าง แล้วในบางพื้นที่ Sony ยังไม่ออกมาประกาศชี้แจงสาเหตุอย่างเป็นทางการของการล่มครั้งนี้แต่ก่อนหน้านี้ PSN เคยประสบเหตุล้มเหลวทั่วโลกมาแล้วหลายครั้งเช่น เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งใช้เวลานานเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าจะกลับมาออนไลน์ พร้อมการขยายระยะเวลา พี เอส Plus ให้แก่สมาชิกบางรายเป็นการชดเชย แหล่งที่มา GameRant เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เกมแรน ดอท คอม สแลช PSN ขีดดาวขีด พี เอส ห้า ขีด พี เอส สี่ ขีด October ขีด หนึ่งสี่ ขีด สองศูนย์สองห้า สแลช